เมื่อพร้อมกันแล้ว เรามา ปรับจิตปรับใจ ให้ จิตใจของพวกเราเนี่ย มีความเป็นกุศล นะมีพลังงานที่สะอาด เป็นปกติ จิตใจของ พวกเราทุกคนเนี่ย นะมันจะ เป็นไปตาม ธรรมชาติภายนอกส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นไปตาม ระบบกฎของกรรมที่ เราได้เคยสั่งสมมาส่วนหนึ่ง แล้วก็ สำคัญที่สุดเลยก็คือ กฎของ การกระทำในปัจจุบัน เราไม่ได้ตกอยู่ใต้อำนาจของกฎแห่งกรรม กรรมไม่ได้บันดาลเราทุกสิ่งทุกอย่าง กฎแห่งกรรมที่เราเคยทำมาในอดีต กรรมใดๆก็ตามที่ทำไปแล้ว นะมันก็จบไปแล้ว นะแต่ว่ามันเหลือ มันหลงเหลือร่องรอย นะเป็น พลังงานบางอย่างนะที่ รอที่จะ ให้ผล นะในเวลาที่เหมาะสม และรูปแบบการให้ผลนะก็ ไม่มีใครบอกได้นะว่า จะให้ผลแบบไหน เมื่อไหร่ อย่างไร นะแล้วใครนะจะมาเป็นผู้มี บทบาทใน การ ชดใช้กรรม จะใช้คำว่าชดใช้กรรมก็ได้ ถ้าเคยทำในสิ่งที่ นำความทุกข์เดือดร้อนให้คนอื่นสัตว์อื่นมาก่อนเนี่ย เราก็ ไม่รู้เลยว่า เราจะต้องชดใช้ในรูปแบบไหน คนที่เราเคยทำความทุกข์เดือดร้อนให้ ในสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ย เขาจะเป็นผู้ที่กลับมาทำมาชดใช้กรรมให้เราโดยตัวเขาเองหรือเปล่า นะกฎของกรรมนี่มันจึงเป็นเรื่องที่ สลับซับซ้อน มัน ไม่มีใครบอกได้ ก็มีแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นนะที่จะ ทรงทราบ นะทรงรู้แจ้งนะในเรื่องนี้ นอกนั้นแล้วนะไม่มีใครรู้ได้ เพราะฉะนั้นมันมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในระบบ ของการใช้ชีวิตของพวกเราทุกๆคน แต่ว่า ก็ไม่ใช่หมายความว่า เราจะ ทำอะไรไม่ได้เลย เรา มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลง กฎของกรรมนี้ได้อยู่เหมือนกัน แต่เราจะไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลง การให้ผลของกรรม แต่เราจะ สามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราได้ นะเราสามารถฝึกให้จิตใจของเราเนี่ย มัน ยอมรับ แล้วก็ ไม่เพิ่ม ปฏิกิริยา นะพลังงานลบทั้งหลายที่จะมาให้ผล กฎของกรรมกฎของธรรมชาติย่อมทำงานตามหน้าที่ของเขาไป แต่เรา ก็ จะต้อง ฝึกใจฝึกจิตของเราเนี่ย ให้เตรียมพร้อมให้ได้ ให้เตรียมพร้อมที่จะรับ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นมากับตัวเรา ไม่ว่าจะมาในรูปแบบที่ดีหรือไม่ดีก็ตาม ก็อย่างที่ได้บอกไปว่า นะเราจะ ต้องพยายามรักษาประคับประคองจิตใจของเราเนี่ย ให้เป็นปกติเอาไว้ นะอันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดเลย ที่เราจะรับมือ กับ กฎของกรรม กฎ ที่ธรรมชาติ ที่เหมือนจะ ลงโทษเราในบางครั้ง หรือตอบแทนให้รางวัลกับเราในบางครั้ง นะมันเป็นความน่าสงสารเป็นความน่ากลัวของสังสารวัฏ นะเพราะว่ามันไม่มี ตำรานะมาบอกว่าเราจะต้อง ประพฤติปฏิบัติอย่างไร ต่อสิ่งที่ธรรมชาตินะส่งมาให้เรารับ ในแต่ละครั้งแต่ละครา นะเหมือนกับเราต้องพึ่งพาตนเอง บางทีนะธรรมชาติก็ส่งสิ่งดีๆมาให้เต็มไปหมด หรือบางครั้งบางคราวธรรมชาติก็ส่งสิ่งที่ไม่ดีเลยนะ สิ่งที่เราประสบพบเจอนะ มันสลับไปสลับมาแบบนี้ นะดีบ้างไม่ดีบ้างนะ และไม่มีใครเลือกได้ว่าจะเอาแต่สิ่งที่ดีเท่านั้น อย่างมากดีที่สุดก็ พอจะจัดสรรบางสิ่งบางอย่างได้ แต่ ไม่ได้ทั้งหมด นะและไม่ได้ตลอดไปด้วยนะบางคนนึกว่ามีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ก็เลยจัดทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีที่สุดปลอดภัยที่สุด ใช้ของที่ดีที่สุดเลิศที่สุดแต่สุดท้าย มันก็ไม่ได้ตลอดไป มันได้อย่างมากก็แค่อัตภาพนี้เท่านั้น มันจะไม่สามารถบอกได้อย่างแน่นอนว่า มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป และไม่มีความแน่นอนเลยใน ระบบสังสารวัฏนี้ คนที่ว่าร่ำรวยนะมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย เกิดเป็น เจ้าใหญ่นายโตนะหรือแม้กระทั่งเป็นกษัตริย์นะผู้ยิ่งใหญ่ ก็ไม่สามารถที่จะ ดำรงรักษาความยิ่งใหญ่นั้น ความมั่งคั่งร่ำรวยนั้นไปได้ตลอด ทุกภพทุกชาติ เป็นไปไม่ได้ ถ้าตราบใดที่ยังมีกิเลส ที่ยังมีเชื้อแห่ง ความโลภความโกรธความหลง ความไม่รู้ตามความเป็นจริงนี้ กิเลสบาปธรรมทั้งหลายที่ยังอยู่ในจิตใจ ก็จะ คอยหลอกให้ ผู้ที่ มีมั่งคั่งร่ำรวย มีทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ย นะหลง ระเริง หลงสำคัญผิดคิดว่านะเรา เป็นผู้ที่ ดีกว่าคนอื่น ประเสริฐกว่าคนอื่นสูงกว่าคนอื่น คนเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็ ส่วนใหญ่เลยเนี่ย ลงเอยด้วยการ เพิ่มอัตตาตัวตน สำคัญผิดมีมานะทิฏฐิเพิ่มมากขึ้น ความเห็นผิดมันก็จะมีเพิ่มมากขึ้น การทำผิดทำพลาดดูถูกดูหมิ่นคนที่ต่ำกว่าตน เป็นไปโดยอัตโนมัติเลย กิเลสมันจะทำงานทันทีที่ คนอยู่ในโหมดของความสุขสบายเนี่ย ใครก็ตามที่เข้าสู่สภาวะสุขสบาย อยากได้อะไรก็ได้ตามที่ตนเองต้องการ นะจะอยู่ในโหมดของ comfort zone ความสุขสบายเมื่อไหร่ กิเลสมันจะทำงานนะโดยที่เราไม่ต้องเรียกร้องเลย กิเลสจะมาเป็นขบวนเลย ความขี้เกียจ ความทะยานอยากจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ พอไม่ได้ก็ใช้อำนาจใช้พลังบารมีที่ตนเองมีเนี่ย สั่ง แล้วก็ถ้าไม่ได้ดั่งใจก็ ลงโทษ หรือไม่ก็ตำหนิติเตียนคนนั้นคนนี้ แล้วก็ นอกจากความโลภมันทำงาน ความโกรธความไม่พอใจก็จะมีมากขึ้นหงุดหงิดไม่พอใจอะไรง่ายๆแล้วก็อยู่ในโลกของความหลง นะไปมัวเมากับ สิ่งที่เป็นอบายมุขต่างๆนะลองสังเกตดู คนที่เติบโตมาบนกองเงินกองทอง ลูกมหาเศรษฐี ส่วนใหญ่เลยเนี่ย มีโอกาสสูงมากนะที่จะ ไปมัวเมากับยาเสพติด การพนันอบายมุขทั้งหลาย ผู้หญิง อะไรต่างๆที่มาเป็นขบวนเลย ก็เพราะว่า ความสุขความสบายนะ มันเป็นของที่ไม่แน่นอน เป็นของที่ต้องแสวงหาอยู่เรื่อยๆมันไม่ได้เป็นความสุขความสบายที่แท้จริง นะเป็นความสุขความสบายที่เจือปนด้วยวัตถุเมื่อไหร่ มันจะทำให้จิตใจของคนคนนั้นเนี่ย ไม่ได้รับการเติมเต็ม ความสุขที่มันอิ่ม ความสุขจากกามคุณทั้งหลาย นะมีแต่ พร่องอยู่เป็นนิจ นะมีแต่ขาดอยู่เสมอ ต้องคอยเติมเพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไป ซึ่งนะสิ่งเหล่านี้มันเป็นกับดักของสัตว์โลกทั้งหลายนะ ถ้าใครไม่เข็ดหลาบสักทีหนึ่งกับระบบตรงนี้ ไม่เข็ดหลาบกับการที่จะต้องมาเกิดมาตายซ้ำๆแล้วก็มา มีความสุข แล้วก็มีความทุกข์ปะปนกันไป มีความสุขมากๆก็หลงระเริงทำผิดทำพลาด มีความทุกข์มากๆนะก็เศร้าโศกเสียใจน้อยเนื้อต่ำใจ นะโทษสิ่งต่างๆรอบตัว นะแล้วก็ ถ้าไม่มีคุณธรรมในจิตใจเป็นพื้นฐาน โอกาสที่จะออกนอกเส้นทางก็มีสูงมาก นั่นนี่แหละคือความน่ากลัวนะน่ากลัวจริงๆของสังสารวัฏ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมานั้นเนี่ย และมันก็เป็นเพียงแค่เครื่องมาทดสอบจิตใจให้กับ พวกเราทั้งหลายเนี่ย ได้เรียนรู้ นะแล้วก็ได้ จดจำ บันทึกเอาไว้ว่า สิ่งที่มาเกี่ยวข้องประสบพบเจอประสบการณ์ชีวิตของพวกเราทั้งหลาย นะล้วนแล้วแต่สอนเราอยู่ เพียงแต่เราจะน้อมเข้ามาใส่จิตใจตัวเราเอง แล้วก็เอาสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย นะมาประกอบพร้อมกันนะพระธรรมคำสอนที่พระองค์ได้ทรงแสดงไว้เนี่ย บวกกับประสบการณ์ชีวิตของเรา ถ้าเป็นผู้มีปัญญานะเคยมี คุณธรรมในจิตใจแล้วก็สั่งสมปัญญามาก่อน ประสบการณ์ชีวิตที่มากพอนี่แหละนะ จะทำให้ทุกคนสัตว์โลกทั้งหลาย เป็นไปเหมือนกันหมดอย่างหนึ่งก็คือ จะเกิดความเบื่อหน่าย นะเบื่อหน่ายในระบบนี้ เพราะว่ามันเป็นระบบที่น่าเบื่อหน่ายจริงๆแล้วก็น่ากลัวจริงๆถ้าไม่ระมัดระวังเมื่อไหร่ นะเราจะถูกกับดักตรงนี้ทำให้เราต้องไปอยู่ในวังวนของมันนะ และถ้าใครเบื่อหน่ายมากพอ เห็นปัญหามากพอเนี่ย นะประสบกับตนเองนะมีความทุกข์มากพอจริงๆเนี่ย นะมันจะอยากออกไปจากระบบนี้นะทุกคนเลย สัตว์โลกทั้งหลายที่วนเวียนอยู่ในระบบนี้เนี่ย จะต้องเบื่อหน่ายและต้องออกไปจากระบบนี้ทุกคนนะเพียงแต่ว่า เมื่อไหร่เท่านั้นเองนะเมื่อไหร่ที่ความเบื่อหน่ายมัน ถึงจุดอิ่มตัวของมัน นะ มันจะทำให้เรา เกิดความคิดนะดำริเองเลยว่า เราจะต้องหาทางออกไปให้ได้ นะแล้วก็ถ้าเจอทางออก พอจะเจอแสงสว่างแล้วเนี่ย นะก็ไม่ต้องมีใครบอกไม่ต้องมีใครมากระตุ้นเลยนะ มันจะมีความภาคเพียรพยายามด้วยตนเองที่อยากจะ ออกไปจากระบบนี้นะ ถ้ายิ่งเจอพระธรรมคำสอนที่ถูกต้องถูกทาง แล้วก็ปฏิบัติเห็นผลมั่นใจกับตนเองขึ้นมาเป็นลำดับลำดับนะ จากความสุขแบบโลกโลก เราก็อยากจะเปลี่ยนเป็นความสุขจากความสงบ นะความสุขจากการ ไม่ต้องวิ่งแสวงหาอะไร ให้มันมากเกินความพอดีเกินความจำเป็น แล้วก็มาหาความสุขจากการออกมาจากระบบนี้ ใครก็ตามที่เริ่มเดินถูกทางเมื่อไหร่ นะเราจะเริ่มถอยห่างออกมาจากระบบนี้มากขึ้น เราจะเริ่มยอมที่จะก้าวออกมาจาก ระบบของการวิ่งแสวงหากาม นะท่านเรียกว่าเนกขัมมะ นะเนกขัมมะแปลว่าการก้าวออกมาจากกาม ถ้าใคร เห็นทุกโทษภัยของระบบนี้มากพอเนี่ย มันจะอยากก้าวออกมากันทุกคน แล้วก็จะต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะมันไม่ใช่ว่าจะทำได้ทันที นะเพราะว่า นะสิ่งที่เราเคยสะสมมา หลากหลายมิติเลย นะทั้งสิ่งที่เราเคยไปผูกพันนะกับญาติพี่น้องนะพ่อแม่ปู่ย่าตายาย คนที่เรารักทั้งหลาย สิ่งต่างๆที่เราเคยสร้างระบบเอาไว้ เราได้สร้างความผูกพันกันเอาไว้เนี่ย นะบางทีบางครั้งมันก็จะมีพลังที่ดึงดูดเรา ให้ยังคง วนเวียนนะ ต้องเกี่ยวข้องกันอยู่นะ ก็อาจจะมี บางสิ่งบางอย่างที่เรายังไม่สามารถที่จะ ถอดถอนตนเองได้ทั้งหมด หรือก้าวออกมาจากระบบนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะเพราะว่ามันมีพลังงานบางอย่างดึงเราเอาไว้ แต่ถ้าเราเบื่อหน่ายมากพอจริงๆเราก็จะมา ฝึกตนเองเนี่ยให้จิตใจของเรามันพัฒนาเข้มแข็งขึ้นมาให้มากขึ้นมากขึ้นนะ แล้วเราก็จะค่อยๆนะปลดเปลื้องพันธนาการทั้งหลายออกไปทีละนิดทีละหน่อยทีละเล็กทีละน้อยนะ จริงอยู่อาจจะมีภาระผูกพันบางอย่างทำให้เราไม่สามารถที่จะ ออกไปจากระบบนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบทันที แต่เราก็จะ ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆแกะปมปัญหาของเราออกไปนะ แล้วก็ เราก็จะพัฒนาตนเองให้เข้มแข็งขึ้น จิตใจมีพลังมากขึ้น พลังของจิตใจที่มีมากขึ้นนี้แหละ มันจะทำให้เรานะสามารถ อยู่กับ ธรรมชาติที่ลงตัวเหมาะสมกับตัวเรา ได้ทุกมิติทุกสภาวะนะ การก้าวออกจากระบบนี้นะ ไม่ใช่หมายความว่า เราจะต้องออกไปอยู่วัด นะอยู่สถานปฏิบัติธรรม หรืออยู่ในที่ที่อยู่คนเดียวเสมอไปนะ ถ้าไปได้ก็ดีนะแต่ถ้าไปไม่ได้เรายังจำเป็นต้องอยู่กับครอบครัว อยู่กับหมู่คณะอยู่กับชุมชนที่เรายังผูกพันอยู่ยังต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่ เราก็จะอยู่ด้วยความสุขได้นะถ้าเราปฏิบัติถูกวิธีจริงๆเนี่ย เราจะไม่ถึงกับปฏิเสธการอยู่ร่วมกับคนอื่นนะ เราจะยังสามารถอยู่กับคนอื่นๆได้ตามปกติ นะแต่เราจะเข้ามาอยู่ ในภายในจิตใจของเรามากขึ้น ถึงแม้สิ่งแวดล้อมนะที่บ้านในครอบครัวในสังคมนั้นๆจะวุ่นวายสับสนเพียงไร นะถ้าเราฝึก ให้จิตใจเราเข้มแข็งมากพอเนี่ย เราจะ ใช้สิ่งแวดล้อม ใช้โอกาสต่างๆที่เราได้อยู่กับคนอื่นๆเนี่ยเป็นเครื่องทดสอบจิตใจของตัวเรา ว่า เมื่อเกี่ยวข้องกระทบสัมผัสกับบุคคลกับชุมชนกับอะไรต่างๆแล้วเนี่ย จิตใจของเราเป็นอย่างไร จิตใจของเราเกิดปฏิกิริยาดึงดูด หรือเกิดปฏิกิริยาต่อต้าน เกิดความรู้สึกอยากจะวิ่งหนี หรือเกิดความรู้สึก อยากที่จะยังผูกพันกันอยู่เนี่ย ฆราวาสญาติโยมนะสามารถใช้โอกาสตรงนี้เป็นเครื่องทดสอบจิตใจของเราได้ แต่ก็จำเป็นที่เราจะต้องหาโอกาสที่อยู่ตัวคนเดียวนะเพื่อมาเติมพลัง นะอย่างที่เรามาฝึกปฏิบัติกันแบบนี้ เรามาเพื่อเติมพลังให้จิตใจของเรากัน ให้ใจของเรามัน เข้มแข็ง นะให้มีสติอยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจ อย่างต่อเนื่องจนก่อตัวเป็นพลังของสมาธิขึ้นมาเนี่ย นะแล้วก็ฝึกรู้ตามความเป็นจริงนะตลอดช่วงเวลาที่เรากำลังฝึกอยู่คนเดียว แต่นอกเวลาการปฏิบัติไปแล้ว ที่เราจะต้องเกี่ยวข้องกับคนอื่นๆนะในทุกมิติในทุกชุมชนเลย เราก็จะ ต้องอยู่ให้ได้นะเพราะเรายังไม่ได้เป็นพระไม่ได้เป็นแม่ชีที่มาอยู่วัด เรายังจำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับคนเนี่ยเราต้องอยู่ในชุมชนในสังคม ให้สอดคล้องให้มีความสุขให้ได้นะมิฉะนั้นแล้ว นะเราจะเป็นทุกข์เดือดร้อนเพราะเราไปปฏิเสธสิ่งแวดล้อมนั้นๆนะ ถ้าเราปฏิบัติถูกทางจริงๆเนี่ย เราจะต้องอยู่ให้ได้ในทุกชุมชนทุกสังคม เพียงแต่ต้องมีเครื่องมือ ที่เข้มแข็งมากพอ ต้องมีเครื่องมือคือสติ คือพลังของสมาธิแล้วก็ปัญญาที่เข้มแข็งมากพอที่จะทำให้เราอยู่แล้วเป็นผู้อยู่ในสังคมด้วยความเข้าใจให้ได้ว่า คนอื่นๆเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นเอง เขาก็มีธรรมชาติของเขาแบบนั้น ส่วนตัวเรานะเราก็มีหน้าที่พัฒนาตัวเราเอง ที่จะไม่ให้จิตใจของเราเนี่ย ไปมีปฏิกิริยาติดลบกับสิ่งที่เราไม่ชอบไม่พอใจที่คนอื่นทำขึ้นมานะ เราจะใช้การเกี่ยวข้องกันเนี่ยเป็นโอกาสได้พัฒนาจิตใจ นะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ทำได้ ไม่ง่ายก็แล้วกันนะสำหรับบางคนอาจจะเป็นสิ่งที่ทำได้ยากทีเดียว นะเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยวิบากกรรมที่ทำให้เราต้องมาเจอกับ คนที่มีพลังงานติดลบนะมากหน่อยเนี่ย ถ้าเราต้องเกี่ยวข้องกับคนที่มีพลังงานลบมากหน่อยเนี่ย แล้วเราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเราก็จะต้องมองเป็นการมาชดใช้กัน และเราวิธีชดใช้ที่ดีที่สุดก็คือ เราต้องไม่เพิ่มพลังงานลบเข้าไปในการเกี่ยวข้องนั้นๆจะต้อง ฝึกใจให้เรายอมรับตามความเป็นจริงให้ได้นะ แล้วก็แก้ปัญหาด้วยความเมตตาความเข้าใจซึ่งกันและกัน ถ้าแก้ได้ก็แก้ตามความสามารถที่เราพอมีนะแต่เราต้องระวังอย่าไปเพิ่มพลังงานลบเข้าไปนะ สมมติมีคนที่เราต้องเกี่ยวข้องเนี่ยเป็นกองไฟที่คอยที่จะสาดไฟสาดน้ำมันใส่อยู่ตลอดเวลา ถ้าเรายังทำตัวเป็นไฟอีกกองหนึ่ง มันก็จะมีแต่ไฟที่มันลุกโพลงมากขึ้น นะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องทำตัวเป็นน้ำเป็นน้ำเย็น เป็นน้ำที่มีพลังมากพอที่จะดับไฟให้ได้ แต่ถ้าเรายังไม่พร้อมนะก็ต้อง มีเกราะป้องกันเอาไว้ก่อนนะ ถ้าเรายังไม่ได้เป็นน้ำเย็นที่จะดับไฟ นะเราจะต้องเป็นผู้ที่มีเกราะอย่างน้อยก็ต้องเป็นเกราะของสติที่จะระวังไม่ให้ไฟภายนอกเข้ามา จุดติดไฟภายในของเราให้มันลุกโพลงขึ้นมาให้ได้ สิ่งนี้ไม่ใช่ง่ายนะแต่ก็ ไม่ใช่ว่าฝึกไม่ได้ ถ้าเราฝึกกันทุกวันทุกวันสม่ำเสมอเนี่ย นะมันก็จะทำให้เรามีเกราะที่เข้มแข็งมากขึ้น แล้วเราก็จะสามารถวันใดวันหนึ่ง เราจะสามารถทำจิตของเราให้มันเย็นมากพอที่จะเป็นน้ำเย็น นะที่จะไปดับไฟของคนอื่นได้ แต่ถ้าตอนนี้ยังทำไม่ได้ก็ยังไม่ต้องไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นนะเพิ่มพลังติดลบให้กับสถานการณ์หรือบุคคลนั้นๆเพราะฉะนั้นจากนี้ไปนะเรามาเติมพลังให้กับ จิตใจของเรา เติมพลังให้กับอาวุธนะคือสติที่เราจะต้องเอาไว้ใช้ตลอด ทั้งชีวิตของเรา ทุกการเกี่ยวข้อง จะต้องมีสติอยู่ในนั้นเพื่อที่เราจะได้ไม่ ตกอยู่ใต้อำนาจของกฎพลังงานที่จะมาทำให้เราเนี่ย ไหลไปตามอำนาจฝ่ายต่ำมาเติมพลังกันนะให้เข้มแข็งขึ้นมาด้วยกันนะสบายๆปฏิบัติ เติมพลังสม่ำเสมอแบบนี้ทุกวันแหละพวกเราก็จะประสบความสำเร็จในการปฏิบัติด้วยกันทุกคน ฝึกปฏิบัติไปด้วยกันนะเจริญพร